สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน ในยุคที่ความสัมพันธ์เกิดขึ้นง่ายกว่าที่เคย แค่ปลายนิ้วสัมผัสแอปหรือข้อความในโซเชียลมีเดีย แต่ความรักกลับกลายเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าหายากมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ชายที่จริงจังกับชีวิต เขาไม่ได้มองหาแค่ผู้หญิงที่หน้าตาดี หรือคุยสนุกชั่วครั้งชั่วคราว แต่กำลังมองหาคนที่เขาจะไว้ใจให้เดินเคียงข้างในชีวิตจริง และหลายครั้งที่ผู้หญิงอาจสงสัยว่าทำไมบางคนถึงคบกันได้แค่ช่วงแรกๆ แต่ไม่เคยพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงสักที คำตอบอาจไม่ใช่เพราะเธอไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะเธอยังไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาให้เขาเห็นในมุมมองที่เขาเฝ้าสังเกต เพราะผู้ชายที่มองหาความสัมพันธ์ในระยะยาว ไม่ได้ใช้หัวใจเพียงอย่างเดียวในการเลือก แต่เขาใช้สายตา ความคิด และประสบการณ์ในการพิสูจน์ด้วย และนี่คือ 7 สิ่งที่ผู้ชายมักสังเกตเสมอ เวลาต้องเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนจริงๆค่ะ ข้อ 1 วิธีที่ผู้หญิงปฏิบัติต่อคนรอบข้างหนึ่งในสิ่งที่สังเกตได้ง่าย แต่มีความหมายลึกซึ้งมากคือ วิธีที่ผู้หญิงปฏิบัติกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านอาหาร คนขับรถแท็กซี่ เพื่อนของเขา หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน เคารพผู้อื่น และให้เกียรติแม้กับคนที่ไม่มีผลประโยชน์ต่อเธอ คือคนที่มีพื้นฐานจิตใจงดงามเป็นธรรมชาติ ไม่เสแสร้ง และนั่นคือคุณสมบัติของคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ผู้ชายเขาจะสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้โดยไม่บอกล่วงหน้านะคะ เพราะมันคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเธอได้ดีที่สุดค่ะ ข้อ 2 ทัศนคติต่อชีวิตและอนาคต ผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิต หรืออย่างน้อยรู้ตัวว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต คือคนที่น่าสนใจในสายตาผู้ชายที่จริงจังค่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแผนยิ่งใหญ่ แต่อย่างน้อยต้องมีทิศทาง เช่น ต้องการมีชีวิตที่มั่นคง อยากพัฒนาตัวเอง หรือมีความฝันเล็กๆ ที่พยายามทำให้สำเร็จ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่า เธอไม่ใช้ชีวิตแบบลอยไปลอยมาตามลม และพร้อมจะเดินไปข้างหน้า ผู้ชายจะสังเกตผ่านการพูดคุย เช่น ถามว่าอีก 5 ปีอยากเห็นตัวเองเป็นยังไง หรือเคยคิดเรื่องอนาคตของความรักบ้างไหม คำตอบที่ได้อาจไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องจริงใจค่ะ และมีเหตุผล นั่นคือสิ่งที่เขามองหา ข้อ 3 ความสามารถในการฟังและเข้าใจ ไม่ใช่แค่พูดเก่งนะคะ การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดค่ะ แต่คือการฟังด้วยหัวใจ และเข้าใจอีกฝ่ายอย่างแท้จริง ผู้หญิงที่รู้จักฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ชิงพูด ไม่ขัดบทสนทนา คือผู้หญิงที่สร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ให้คนที่อยู่ด้วยค่ะ ผู้ชายจะสังเกตว่าผู้หญิงฟังเขาไหม เวลาพูดเรื่องเครียด เรื่องในอดีต หรือเรื่องที่เขาไม่มั่นใจ เขาจะรู้ว่าเธอใส่ใจหรือไม่ จากการสบตา สีหน้า หรือแค่คำว่า เข้าใจนะ จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์จะยืนยาวได้ ถ้าเราไม่แค่อยากพูด แต่อยากเข้าใจกันจริงๆค่ะ ข้อ 4 ความมั่นใจในตัวเองแบบพอดี ไม่แกล้งถ่อมตน ไม่โอ้อวด ความมั่นใจในแบบที่ไม่ต้องตะโกนเสียงดัง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร และไม่ลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครรัก คือสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดในตัวผู้หญิงค่ะ และผู้ชายสังเกตได้ว่าเธอมั่นใจจากการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เช่น กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ควร พูดในสิ่งที่เชื่อ โดยไม่เอาแต่ตามใจ ยอมรับข้อผิดพลาด โดยไม่พยายามปกปิด เพราะความมั่นใจที่แท้จริงทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากอยู่ใกล้ เพราะมันปลอดภัยค่ะ และมีพลังบวกในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ความอ่อนแอที่ต้องแบกกันตลอดเวลา ข้อที่ 5 ความสามารถในการดูแลตัวเอง ทั้งกายใจและชีวิตประจำวัน การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่การแต่งตัวให้ดูดีนะคะ แต่คือการจัดการชีวิตให้มีระเบียบดูแลสุขภาพ รักษาความสัมพันธ์ และใส่ใจเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะผู้ชายจะสังเกตว่าเธอมีวินัยไหม เวลาที่มีปัญหา เธอเอาแต่บ่นหรือหาวิธีแก้ไข เวลาท้อแท้ เธอสามารถลุกขึ้นเองได้ไหม หรือรอให้ใครมาช่วยเสมอ ผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับพื้นฐาน จะทำให้ผู้ชายมั่นใจว่าถ้าใช้ชีวิตร่วมกัน เธอจะไม่ทวง แต่จะช่วยกันสร้างอะไรบางอย่างร่วมกัน ข้อที่ 6 วิธีจัดการอารมณ์และความเครียด เพราะความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่รักที่ไม่เคยทะเลาะกันนะคะ แต่คือความรักที่รู้จักจัดการความขัดแย้งค่ะ ผู้หญิงที่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ประชด ไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผล และไม่ทำลายตัวเองเมื่อเครียด เป็นคนที่ผู้ชายให้คุณค่ามากค่ะ เขาจะสังเกตเวลาทะเลาะกัน หรือเวลาที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียด ว่าเธอเลือกรับมือหรือระเบิด และความสัมพันธ์จะไปต่อได้ไกลมาก ถ้าสองคนรู้จักนิ่งให้ถูกจังหวะ และเลือกคำพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ และข้อที่ 7 ความพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ความหวานชั่วคราวค่ะ สุดท้ายนี้ผู้ชายที่อยากมีครอบครัวจริงจัง เขามองหาผู้หญิงที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ไม่ใช่แค่หวานในวันดีๆ แต่คือคนที่ยังอยู่ด้วยกัน แม้ในวันที่เหนื่อยและไม่มีอะไรโรแมนติกเลย เพราะผู้หญิงแบบนี้จะไม่หนีปัญหา ไม่ท้อกับการปรับตัว และไม่ใช้คำพูดว่าเข้ากันไม่ได้ เป็นข้ออ้างในการเลิกราค่ะ เขาจะสังเกตว่าเธอพร้อมพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันไหม เธอเปิดใจฟังความเห็นต่างๆหรือไม่ เธอมีวุฒิภาวะพอที่จะรักแบบผู้ใหญ่หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือการตัดสินใจเลือกกันในทุกๆวันค่ะ และผู้หญิงที่มีความพร้อมทางความคิดแบบนี้ คือคนที่ผู้ชายอยากจับมือไว้ไม่ปล่อยค่ะ สรุปก็คือความรักไม่ใช่การแสดง แต่มันคือธรรมชาติของเรา ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นมาตรฐานสูงของผู้ชาย แต่จริงๆแล้วมันคือธรรมชาติของคนที่อยากมีความรักที่ยั่งยืนค่ะ และผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครเลือก แต่หากเราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และรู้จักเข้าใจความรักในแบบที่ลึกซึ้งขึ้น ในวันหนึ่งคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเองค่ะ เพราะสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้ว ความรักที่ดีไม่ใช่แค่รักที่รู้สึกดีนะคะ แต่คือรักที่อยู่แล้วเติบโตทั้งหัวใจชีวิตและอนาคตค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB รอัน สวัสดีค่ะ